สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้กิ๊บก็จะมาทำอาหารเย็นอีกแล้วค่ะ พอดีมีคุณพี่ เอฟ ซี แนะนำเมนูอร่อยๆเข้ามาค่ะ บอกว่าอยากเห็นกิ๊บทำห่อหมกค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำห่อหมกทะเลให้ทุกคนดูค่ะ กิ๊บก็ไม่เคยทำหรอกค่ะที่เนเธอร์แลนด์ ที่ประเทศไทยก็ไม่เคยไม่เคยทำจะซื้อเอา <laughs> วันนี้ก็เลยมีไอ้นี่ค่ะมาค่ะมี ทะเลค่ะก็มีปลาหมึกค่ะ อันนี้ปลาหมึกได้มาจากตลาดนัดค่ะ แล้วก็กุ้งค่ะ กุ้งแล้วก็ปลากาบูเยาค่ะ อันนี้เป็นปลาทะเลค่ะ แล้วก็มีนี่แหละค่ะ ไข่สองฟองค่ะ ไข่ไก่สองฟองพริกแกงค่ะ แล้วก็เออโอบิเดีย น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็กะทิค่ะ อันนี้หัวกะทิเอาไว้ใส่ตอนท้ายค่ะ แล้วก็มีใบโหระพาจ้ะนี่ ใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงค่ะเดี๋ยวกิ๊บจะมาผสมไอ้นี่เลยค่ะ เอาเอาพริกแกงใส่ก่อนค่ะ พริกแกง แล้วก็ใส่อะไรอีกคะ <laughs> แล้วก็ใส่นี่แหละค่ะกะทิ ลงไปค่อยๆคนค่ะ กะทิกะทิ แล้วก็คนพริกแกงก่อนจ้ะ แล้วก็ใส่นี่เลยค่ะเนาะลงไปเลย ปลาหมึกกุ้งบิเดียปลา บิเดียปิดก่อนลูกปิดก่อน น้องบิเดียมันจะเป็นอะไรไหมลูกปิด มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า <laughs> บิเดียปิดก่อนแป๊บสเต็ปไหมคุณลุงคุณป้าดูไปลูกไปสเต็ปอยู่ไหน สเต็ปบิเดียอยู่ไหนคะ สเต็ปน้องบิเดียอยู่ไหนลูก ไปเอาสเต็ปมาค่ะ next step ค่ะ ไปไปเอาสเต็ปก่อนลูกไปเร็วๆเอาสเต็ปมาโชว์ก่อน โอ้ยจัง เอา ฮะ เออจับเลยลูก แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ลงเลย คนแบบนี้เลยค่ะ คนก่อนค่ะเนาะ แล้วก็กิมก็ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลานิดนึงก่อน นี่เป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บไปคนก่อนค่ะ แล้วก็เอาใบโหระพาค่ะ ใส่หอมๆก่อนจ้ะ เออ เอากะทิใส่อีกนิดนึงก่อนค่ะ อะไรน้องบีเดีย บิเดียโอ้ย ทำอะไรลูกเสียงดังจังเลย เพิ่งตื่นแล้วค่ะน้องบิเดีย
Goed zo.
ไอ้พุชโช อาใส่ทุกอย่างแล้วละค่ะเอาปะค่ะก็มา นี่ค่ะกิ๊บก็คนเข้ากันแล้วล่ะค่ะ โอ้ ใส่ถ้วยฟอยล์จ้ะ กิ๊บซื้อถ้วยฟอยล์มาค่ะใบตองมันก็มีขายอยู่ค่ะร้านเอเชียแต่ว่าอันนี้ก็สะดวกดีค่ะ <laughs> ก็เลยใส่ถ้วยฟอยล์นี่แหละค่ะ นี่คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วน้ำตาลละลายหรือยังคะ นี่กิ๊บจะตักใส่เลยค่ะ
Mama.
อะไรคะ เออแบบนี้ดีกว่าค่ะ โอ้ไม่ได้สองห่อสามห่อเลยแล้วนี่ ใบโหระพาเยอะไปหรือเปล่าคะนี่
Nee, Mama, dat.
เดี๋ยว น้ำร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวกิ๊บจะใส่เอาไป ไปนึ่งประมาณอุ้ยสิบห้านาทีค่ะนี่ นึ่งไปก่อนสิบห้านาทีก็ได้กินแล้วค่ะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีจ้ะเนาะเราก็ค่อยมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนค่ะ
Meisje, nog een neus.
นี่ค่ะห่อหมกค่ะหลังจากสิบห้านาทีจากกิ๊บเอาออกมาจากไอ้หม้อซึ้งแล้วค่ะเราก็จะมาใส่กะทิก่อนค่ะ หน้าตาก็น่ารับประทานค่ะแต่ว่ารสชาตินี่ต้องลองค่ะ <laughs> รสชาติก็ต้องอร่อยค่ะนี่หัวกะทิ ใส่เพื่อความสวยงาม <laughs> เพื่อความอร่อยค่ะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ นิดนึง ก็พริกแดงค่ะเนี่ยพริก so แล้วก็มี <laughs> ใบโหระพาด้วยค่ะใส่ตรงไหนดีคะ <laughs> อ่ะประดับเพื่อความสวยงามค่ะ อืม
Bier. Mama, เอาชุบเบีย
so เอาซุปเดี๋ยวรอก่อนค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะห่อหมกทะเลของเราค่ะก็ของบิเดียก็มีนี่นะคะ ไข่เจียวร้อนๆค่ะโอ้ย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 ไข่เจียวแล้วก็ซุป นี่แหละค่ะให้น้องบิเดียค่ะ aan tafel มาค่ะทุกคนมาทานข้าวเย็นด้วยกันจ้ะแกงไก่ใส่ฟักทองอีกแล้วค่ะวันนี้โรให้โรเบิร์ตค่ะ Smakelijk eten
Lekker. สวัสดีครับ
แล้วก็ห่อหมกทะเลของเรานี่แหละค่ะอืมแล้วก็ของน้องบิเดียไข่เจียวแล้วก็ซุปเอาอันไหนก่อนเอาซุปไหมลูก ไหนชิมสิอืม อืมเล็กเหรอ เล็กกับซุปจ้ะ โรเบิร์ตก็ชอบค่ะซุปฟักทองแล้วก็มีผักด้วยค่ะ แครอทก็มี แครอทแล้วก็แตงกวาค่ะ
Mm.
อร่อยไหมลูก
Mm.
yummy ยกโป้ให้ไหม โอ้โห Goed zo
Pompoen, video.
เดี๋ยวหนูจะเอาอันนี้ เอาไข่เจียวไหมอ่ะเอาซุปหรือไข่เจียวเอาไป เอาช้อนนี่แหละค่ะอันนี้ทำแบบนี้ค่ะแล้วแตงกวาอ่าให้สองชิ้นไปเลย กินให้หมดเลยนะ ถ้ากินหมดนี่เก่งแล้วค่ะบิเดีย <laughs> สองชิ้นเนี่ย อืม ถ้ากินหมดนี่แม่ดีใจแล้วค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรกระโชนเนาะ vandaag
Mhm. Ja, ik ook.
เมนูเพื่อสุขภาพ เออไหนลองชิมถ้วยนี้ก่อน <laughs> เหมือนกันเลยค่ะ เออเออ อื
En nu?
ม Lekker อืม
Scherp.
อร่อยจ้ะห่อหมก Yummy ปลาหมึกด้วย
Even proeven.
เดี๋ยวอย่ากันอกไอ้ fish อีกเด้งไก่อีกปักไป
อันนี้
อ่ะ นี่
Mm?
ลองชิมดู fish and คะน้าเลยมาอิง fish นี่ <laughs> มันมีกลิ่นไอ้นี่ด้วยค่ะกลิ่นไอ้
อันนี้ B O
บิเดียโอ้มันเผ็ดเด้
Mm.
look like a curry
Ja.
ทำไมน้ำมันเยอะจังเลยคะเนี่ย <laughs> Veel water komt uit เอ่อ ook vis คะน้าเลย
Ja.
น้ำออกมาจากกุ้งจากปลาจากไอ้นี่ค่ะ
Sea, seafood.
อุ้ย
Seafood curry.
อืม
Wat doe jij, Bidia?
Lekker เนาะอืมอร่อยจ้ะ
Mhm.
O Ah!
ขอบคุณคุณพี่ เอฟ ซี ที่แนะนำมาจ้ะเนาะ อร่อยกิ๊บก็อยากกินอยู่ค่ะ แต่ไม่ทำสักที <laughs> มีแต่อยากกิน Ik wil eten maar ik eh, maak nooit. In Thailand makkelijk kopen
Oh.
en ook goedkoop.
Mhm.
ประเทศไทยอร่อยแล้วก็ถูกด้วยค่ะ ซื้อเอาเนาะ อืมเฮ้ย lekker เนาะ
Mhm.
อืมถูกใจละ ถูกใจโรเบิร์ตละเมนูนี้ อืม เอาอะไรลูก
Ah.
อย่าอย่าคายอย่าคายอย่าคายเคี้ยว นั่นเคี้ยวออกมาคายออกมาอีกแล้วทำทิ้งตรงไหน เอาไว้ตรงนี้เด้อ เดี๋ยวมาเอาข้าวให้เดี๋ยวอืมอ้ำสิ
Zero.
สีลบเอามากับป่า Spicy ไหมป้าป่าเผ็ดไหมปุ่มปุ่นเคอรี่เผ็ดไหมเดี๋ยวจ้ะเผ็ดไหม
Sep. Sep, sep.
แซ่บแซ่บ <laughs> โรเบิร์ตบอกแซ่บแซ่บอืม
Bidia, sep.
Hey.
อืม
Hey.
Hoi.
Hoi.
อร่อยมากค่ะเดี๋ยวก่อนเนาะหอมใบโหระพาค่ะ อืมกินนี่แหละอืม บางครั้งกิ๊บก็คิดไม่ออกจะว่าจะทำเมนูอะไร <laughs> ทำแต่เมนูเดิมๆกันเนาะ อยากกินอะไรก็ทำแต่นั้นนะจะ ไปทางภาคอีสานเยอะ <laughs> ชอบกินของแซ่บๆค่ะ อันนี้ก็แซ่บอาหารไทยก็อร่อยค่ะ อาหารภาคกลางภาคเหนือ ภาคใต้ได้หมดเลยค่ะ ชอบ
Lekker.
อร่อยจ้ะ พูดแล้วพูดอีกเนาะ แล้วเกิด
Mhm. Ja, deze ook.
ทำง่ายด้วย
<laughs> Heb je die soep lekker?
ทำง่ายกว่าอันนี้อีก <laughs> ก็ทำง่ายทั้งสองอย่างแล้วกันเนาะ ใส่กะทิใส่พริกแกงเล็กเกินละ อืม Ik vind heel lekker. เอาห่อหมกว่าไปทำงานเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาห่อหมกไปทำงาน
เปลือก
เปลือกอะไรลูก
เปลือก นี่เปลือก
ไม่ใช่เปลือก อันนี้มันไม่ใช่เปลือก
Komkommer, Lydia.
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
Rustig. Goed kauwen.
ห้ามล้อเล่นเลย
Te veel, hè?
อืม เอาซุปไหมหน่อย
Met de lepel, Bidia.
อันนี้
อันนี้ไง
Heb je een lepel?
โอ้พี่เดียวอันนี้ก็ได้ลูกช้อนอันนี้ก็ได้
อันนี้
เหมือนกัน เอานี่
อันนี้
Wat?
ซุป
โอ้ชิโร่บุรี
Deze? Ja, zelfde. Die en die en deze.
ชิโร่บอบดี
ที่
อือฮึ ชิโร่เจ็บ อืม
Proost, hè?
อ่าคุณโซเอาแครอทไหม อืม แครอทด้วยค่ะคุณโซ ยัมมี่อะไรติดคอ อาชนแก้ว อืม อร่อยจังเลยค่ะ หนูไม่กินซุปเลยนะป๊าป๊ากินหมดแล้ว ไปครับ เอาเลยโอเค เกะกะไหมเอามานี่ อ่ะ <laughs> อย่าร้องเพลงอย่าร้องเพลงกินข้าวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปสำลักแครอท
Wil je ook soep?
อืมก็มีไอ้คนคอมเมนต์เข้ามาค่ะ บอกว่าเออ อยากไอ้แนะนำกิฟอะไรค่ะ บอกว่าอยากให้กิฟแบบ เอ่อพูดอย่าพูดเสียงแข็ง
No.
ให้พูดนุ่มนุ่มนุ่มนวลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิฟเป็นกิฟเป็นคนแบบนี้จ้ะเป็นคนพูดแบบกะโหลกกะลาเป็นคนแบบนี้ค่ะกิฟก็อยากจะเป็นตัวของตัวเองค่ะ เวลาทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งค่ะ เรื่องอะไรที่มีสาระนี่ก็อธิบายไม่ค่อยเก่งค่ะไอ้เรื่องไร้สาระนี่เก่งมากเลย <laughs> เวลาอธิบายเออบางครั้งก็ไอ้นี่แหละค่ะเนาะมันอธิบายไม่เก่งก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ แล้วก็อยากให้พูดอย่าให้กิ๊บพูดเสียง soft ลง อย่าพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่น่าฟังเนาะก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ เสียงเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็กิ๊บก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ก็มันเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ กิ๊บพูดเสียงแบบนิ่มนวลไม่ได้ค่ะ ไม่เป็นค่ะ <laughs> มัน <laughs> พี่เดียวหัวแล้วเฮ้ยมันไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะเนาะมันก็ทำคลิปฮัลโหลก็มันกิ๊บก็อยากจะทำคลิป
Rustig, rustig. Rustig.
ยศ
Mama, Mama.
อย่าอีดก่อนอีดก่อน
Rustig.
กิ๊บก็อยากจะทำคลิปแบบให้มีความสุขค่ะ ไม่เกรงค่ะ เวลาทำคลิปอะไรเงี้ยก็อยากจะทำแบบให้มีความสุขค่ะ ก็ครอบครัวเราเป็นแบบนี้กิ๊บเป็นแบบนี้โรเบิร์ตเป็นแบบนี้น้องบิเดียเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็อยากจะเป็นตัวของตัวเองค่ะเนาะก็ไม่อยากจะ
No.
ไอ้นี่ค่ะ ไม่อยาก
No.
คือมันเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ
No.
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว อาจจะสี่สิบแล้ว
No.
Genoeg?
ค่ะ
Happy?
ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะเนาะว่ากิ๊บก็เป็นคนแบบนี้แหละจ้ะเป็นคนพูดกะโหลกกะลาเป็นคน
No.
พูดเสียงไม่เพราะค่ะ
Buik vol?
แต่ว่าก็
Papa eh?
ไอ้นี่ค่ะ ก็ใจดีอยู่ค่ะ <laughs> ชมตัว
No.
Genoeg?
เองอีก อันนี้เป็นของหวานคนดัตช์ค่ะเนี่ย อันนี้เป็นฟลาค่ะ ก็มีหลายรสมากเลยค่ะ อันนี้เป็นคาราเมลค่ะ อันนี้ก็จะมีพวก
Heeft hij ook de...
วานิลาก็มีค่ะ
Waar is de koe? Bidia zoekt altijd de koe, hè? Hier?
วัว นี่บีเดียวัวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะเทให้ดูก่อนค่ะ
Ate.
เอาเต อันนี้คาราเมลน้องบีเดียก็ชอบค่ะ
Ate.
หลังจากทานข้าวเสร็จค่ะ ข้าวเย็นเสร็จเนี่ย คนดัตช์บางคนก็กินไอศครีมค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นฟลาแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้ฟลาเป็นเนี่ยค่ะ เนื้อนิ่มมากเลยค่ะ อันนี้เด็กหญิงบีเดียก็ทุกวันเลยค่ะ ถ้าไม่ฟลาก็โยเกิร์ต
Wow, Bidia.
เออเอาเอาบอกคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ซีอร่อยไหมเอาสวัสดี <laughs> yummy ไหมอันนี้ yummy ไหม
Heel blij, hè?
กินทุกวันค่ะบีเดียเขาชอบค่ะอันนี้
Wow, even kussen, kussen.
เป็นยังไง เป็นยังไงฟลาอร่อยไหม
Yummy?
โอ้อ้ำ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 ล้อเล่นมีการล้อ
Am! Doe nou, joh.
ล้อเล่นอยู่
Am, am, am. Yummy. Papa ook?
ยำ ให้ป๊าป๊ากินด้วยไหม
Hapje? Mm. <laughs>
ป๊าป๊าวิวอกสตรักเป้า กับโยเกิร์ต
Een beetje, een beetje misschien. Ja, hè. <clears throat>
เด็กเลยบิเดีย โดนเสื้อแล้ว บางคนก็ทานผลไม้จ้ะบางคนก็ทานผลไม้ บางคนก็ของหวานตุ๊เจีย
อากหวาน
อืมบางคนก็ดีเลยค่ะไอศครีม แล้วแต่คนชอบค่ะเนาะอ้ำ
Niet elke dag, hè, Bidia?
<laughs> นี่ตัวกินของหวานเลยเอลกระดาษเนี่ยป้าป่าอืม
Verslaafd. Dat is verplicht voor mij.
<laughs> โรเบิร์ตนี่ชอบของหวานมากค่ะ ชอบกินหวาน
Mmm, yummy. <laughs> Wat is dat, Bidia? Zie, zal papa wat doen met de baan? Miauw.
อื
Voorzichtig.
มค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พากันอิ่มแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักก็ทานของหวานกันค่ะเออไม่รู้ใครจะกินอะไรค่ะ ไอศครีมอะไรก็ว่ากันไปค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ เอฟ ซี มากเลยนะคะ ที่คอมเมนต์เอ่อที่แนะนำนะคะเมนูอร่อยๆมานะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Goed zo.
โอ้
High five.
ฮอป
Jik.
ฮอป